สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Super samkok Awakening นะครับ วันนี้จะมาบอกทีมนะครับ สรุปอันนี้หมีแบบลองมาหมดแล้วหมีว่าอันไหนทีมไหน work นะครับเผื่อสายฟรีสายเติมน้อยหรือสายเติมจะลองมาจัดแบบหมีก็ได้นะครับ ตัวที่หมีปั้นก็คือเตียวเลี้ยวนะครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นลงแต่โซโล่เลยใช่ไหม ลงแต่ Solo Leveling เอ่อ อะไรนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ติดหนักมากนะ แต่สามก๊กก็ยังไม่ทิ้งสามก๊กหมีก็เล่นทุกวันนั่นแหละ เพียงแต่ว่า เออ ไกด์ไปลงโซโล่ซะมากกว่านะครับ เกมมันเปิดใหม่นะ ไม่หรอกมันแข่งกับยูทูบเบอร์ดังๆหลายคนไงหมีชอบ
จนเห็นแสงจันทร์ควรพุ่งประดุจมังกร
แต่ตอนนี้หมีก็นำหมดเลยนะ ไม่เห็นมีใครเล่นสู้หมีได้เลยโซโล่อะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาบอกตัวละครนะครับ ที่เพื่อนๆควรปั้นนะ สรุปมารจุลงแจกฟรีอยู่สามตัว ถ้าจริงๆแล้วคือค่อยๆสะสมเก็บป้ายไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เก็บป้ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ หามารมาสะสมไปเรื่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันน่าจะช้าหน่อยแต่ก็คือทำได้ครับสำหรับสายฟรีนะมาเอาเน้นแค่มารจูล่งตัวเดียวพอจบเลย ตอนนี้ทีมหมีเตียวเลี้ยวเป็นตัวนำนะครับแล้วก็อันอันนี้เพิ่งปั้นมาคือกำเหล่งนะ
ชื่อเตียวเลี้ยว สามารถหยุดเด็กๆข้าคือจินฟานนักดาบแดนเซนป้า
แต่คือจะบอกว่าจิวยี่แรงกว่าแต่จิวยี่มันเปิดออกยาก
ใครกล้าสู้กับข้าสามร้อยรอบทำลายศัตรูก่อน
หมีเลยแนะนำปั้นกำเหล่งไปเลยครับ
ถ้าแค่วาง
กำเหล่งดียังไงใช่ไหมมันจะยิงไฟโดนสามครับ ติดเผาโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามัน combo กับจิวยี่ก็ยิ่งแรง แต่คือจิวยี่หมีเปิดยังตั้งแต่เล่นมายังเปิดไม่ได้เลย แล้วก็พวก top top เซฟที่ไต่หออ่ะ เขาใช้กำเหล่งกันหมดเลยครับกำเหล่งสี่ดาวห้าดาว คือหมีบอกได้เลยนะกำเหล่งแรงมาก ส่วนไทซูจู้นี่เอามาแทงเพื่อนๆต้องเลือกตัวนะครับ ตัวไหนซ้ำเยอะก็ก็ปั้นไป ถ้าเกิดมีจิวยี่ซ้ำเยอะกว่าก็ปั้นจิวยี่ไปเลย จิวยี่น่าจะแรงกว่า ตอนนี้จบไปในส่วนสองต่อไปพี่มหาบุรุษจูล่งเหมือนเดิมนะครับจูล่งเสียงแห่งเสียงสารนะครับ
จนเห็นแสงจันทร์ควรพุ่งประดุจมังกร
เด็ดๆของแกก็ไม่มีอะไรครับ ก็ยืนข้างหน้าโดนตีก็เคาน์เตอร์รัวๆแค่นั้นนะครับ damage พุ่งยืนได้ดูดเลือดด้วยค่อนข้างดีนะ ปั้นสิบดาวเต็มไปเลยจูล่งเตียวเลี้ยว เออแล้วก็ไอ้นี่ครับกำเหล่งซะจบไปสามตัวแล้ว
ทำลายศัตรูก่อน
ต่อไปยอดมหาบุรุษเขาทู
ถ้าแค่โอกาสฮีโร่แห่งวุยก๊ก
เนื่องจากว่าหมีได้ซ้ำน้อยมากเลยปั้นไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่แต่คือบอกได้เลยครับว่า
ใครกล้ามาทำลายนายท่านของข้า
เขาทูเนี่ยกับอ่านี่พูดถึงเขาทูกับเตียวหุยนะมีให้ภาษีเขาทูดีกว่า เพราะว่า เขาทูมันจะไปตีตัว damage อยู่ข้างหลังครับ แล้วติด stun สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเขาทูมีแชร์ damage ด้วย ที่มันดีจริงๆก็คือไปตีข้างหลังเนี่ยแหละ คือเขาทูบวกกับเตียวเลี้ยวนี่คือแผงหลังแบบหายเรียบอะเอาหมีพูดแค่นี้ดีกว่า เราได้เปรียบมากนะ เวลาไปเจอทัพอะไร เพราะเราเพราะเราไปตีตัว damage ฝั่งฝั่งหลังเขาก่อนถูกไหมครับ กำเหลงก็เผาสามกำเหลงเผาแรงมากถ้าเกิดใส่ดาบแดงอย่างเงี้ยนะห้าดาวดาบแดงก็ไปปลดครับไปปลดเนี่ยเออให้
ชื่อเตียวเลี้ยว
เก้าดาวแค่นั้นเองเนี่ยสี่ดาวชมพู
สามารถหยุดเด็กๆไม่ให้ร้องไห้ได้
มันแจกกิจกรรมนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือที่หมีใช้ก็คือมารจูล่งครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากปั้นมารจูล่งใช่ไหมก็มาปั้นนี่ก็ได้ครับเนี่ยเสี่ยวเกียวก็ได้
เสี่ยวเกี้ยวตั้งใจหยิบดอกชบาให้แม่ทัพ
เรามีว่ามาจูล่งดีกว่านะมันแชร์ damage ด้วยแล้วก็ มันพุ่งแรงอ่ะมันพุ่งชนแรงอ่ะแล้วก็ buff โจมตีด้วยนะครับ buff โจมตีนี่ buff ให้กำเหล่งโหยิงไฟทีนี้หายเลย เออหมีก็มีกวนอูนะเนี่ยตอนนี้เปิดได้ได้อยู่สองตัวแล้วเดี๋ยววันที่เจ็ดแจกอีกใช่ไหม คืออันนี้เพื่อนอยู่ที่เพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆมีที่ว่างหรือเปล่าเพื่อนๆต้องดูทีมด้วยครับถ้ามีที่ว่างไม่ได้ปั้นก็เอากวนอูก็ได้แต่แต่กวนอูต้องดาวเยอะนะ ดาวเยอะเก่งครับถ้าดาวไม่เยอะไม่ค่อยเท่าไหร่นะกวนอูอ่ะ ส่วนเตียวหุยกับเขาทูอันนี้บอกจริงลงเขาทูดีกว่าเตียวหุยหมีกินไปแล้ว อ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรีวิวทีมให้ดูเออลืมไปบอกจะแจกโค้ดครับเดี๋ยวหมีพิมพ์ไว้ใต้ใต้ข้างล่างยี่สิบโค้ดนะโค้ดที่มีทั้งหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรีวิวทีมให้ดูแล้วกันนะครับ อยู่ไหนวะเอออันนี้นะครับนี่สะพาน อ่าถ้าเราสังเกตนะเดี๋ยวหมีให้ดู เดี๋ยวหมีให้ดูพวก top save ครับเขาก็เล่นคล้ายๆหมีอย่างเงี้ยแหละ โอ้นี่เขาเสี่ยวเกียวใส่ใส่เกียวจูล่งแล้วก็มาเลยว่ะ อ่าหมีให้ดู top save เห็นไหมเขาจะเล่นกำเหล่งกันอย่างเงี้ยเห็นไหมโกนกวนอูเขาทูเตียวหุยหรือว่ามานจูล่งกวนอูได้หมดนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย หรือว่าจะโอ้โหคนนี้ดวงดีจัดเลยว่ะเล่น <laughs> เขาเทพกวนอู สามดาวเลยเหรอวะโหดสัตว์เลย แล้วก็จูล่งแล้วก็เป็นในส่วนเอ่อเทพไอไฉเวนจีนี่มันฮิวหมูดีมากครับหูเขาได้ถึงสองดาวเลย ใช้เตียวหุยจูล่งนะครับ เห็นปะถ้าเกิดสมมุติเรามาดูเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จัดแบบหมีนี่แหละ สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ฮะเทพเตียนฮองเหรอ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมทุกคนจะลงกำเหล่งกันหมดเลยไงก็ต้องมีกำเหล่งนะครับอีอีกิมมันต้องรอดาวเยอะมีแล้วยังไม่ค่อยอยากใช้นะครับ โอ้วันนี้ดาวเต็มแล้วเหรอ พระเจ้านี่แฟนคลับกวนอูชัดๆเลยอย่างนี้อันอย่างนี้โหดแน่นอนนะครับ เออถ้าเกิดจริงๆหมีเล่นอย่างนี้หมีต้องมีฮิวนะหมีลืมไปเลยว่ะ ดูเงี้ยเสี่ยวเกียวมาใส่ดีกว่าครับไม่เป็นไร เอาไปการรีวิวทีมขำๆไม่งั้นไอเออ ไอด่านไอด่านเนื้อเรื่องนี่คือหมีตันหมดแล้วไงมันมันเล่นไม่ได้แล้วมันยังอยากไป test แต่ด่านเนื้อเรื่องมันง่ายอย่างอื่นยากกว่า กำเหลงเผาทีดอกเท่าไหร่เนี่ยหมื่นสองหมื่นอะ โอ้โหเตียวเร็วนี่แรงจริงจูล่งก็แรงครับนี่เขาทูทุบล่างนะครับ นี่เจอมารจูล่งทุบเข้าไปครับ
ล่องลอยดุจ
เขาทูมันจะล้วงหลังตลอดนะครับ นี่เป็นไงเจอกำเหลงคิวสามเลยครับโอ้โหโหดโหดอย่างโหดอะ มีน่าจะใส่ตัวฮิวมา
แม่ทัพศัตรูวิ่งหนี
ไทยสู่จู้เวลาตายมันจะชุบนะ อืมฮิวไม่หยุดเลยเว้ย โอ้โหโดนจูล่งปลาเข้าไปครับหายเกลี้ยง นี่จนมาจูล่งเสียบครับ อ่ะเดี๋ยวมีออกตานะก็แปลว่าหมีมารีวิวทีมให้ดูสำหรับคนที่อยากบ้านนะครับ เออแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอีกิมอ่ะเอออีกิมอีกตัวหนึ่งก็โหดครับแต่อีกิมดาวต้องเยอะดาวไม่เยอะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ ก็มาใส่แทนมาจุดลงได้นะ คือมีสรุปแล้วอันนี้เพื่อนๆมันต้องอยู่ที่ตัวสามมันมาเออจิวยี่ก็ได้จิวยี่คู่กับกำเหลงก็โหด หรือว่าจะเป็นในส่วนอีกิมก็ได้มาคู่กับเขาทูแล้วก็เตียวเลี้ยวโหดแน่นอนนะสามวุยเทพ อ่ะเดี๋ยวมีรีวิวให้ดูอีกสตาร์หนึ่งแค่นี้พอแล้วครับ
แม่ทัพศัตรูวิ่งหนี แม่ทัพศัตรูวิ่งหนี
โห อันนี้มันตัวซับเทพสามตัวยืนกันเลยนี่หว่าโอ้แล้วยังไงอ่ะเขาทูทุบขี้แตกครับ
แม่ทัพศัตรูวิ่งหนี
อ่าเผื่อเมื่อมีคำถามอะไรสำหรับการปั้นตัวก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ